กลุ่มรักป่าเหียงแต่งชุดดำปั่นจักรยานต่อต้านโรงไฟฟ้าขยะ ชาวบ้านในนามกลุ่มรักป่าเหียงกว่า 300 คนแต่งชุดดำมารวมตัวกันที่บริเวณหน้าวัดบ้านป่าเหียงอำเภอเมืองจังหวัดลำปางเพื่อปั่นจักรยานและเดินขบวนเพื่อรณรงค์ต่อต้านโรงไฟฟ้าขยะที่มีโครงการจะก่อสร้างใกล้บริเวณหมู่บ้านและได้นำป้ายข้อความต่อต้านโรงไฟฟ้าขยะมาติดตามหน้าบ้านรั้วกำแพงต่างๆรอบหมู่บ้านอีกด้วยโดยกลุ่มรักป่าเหียงได้เริ่มปั่นจักรยานและเดินขบวนถือป้ายผ้าไปตามถนนรอบหมู่บ้านตลาดและชุมชนทำให้ประชาชนที่มาจ่ายตลาดสดในตอนเช้าให้ความสนใจเป็นอย่างมากทั้งนี้กลุ่มรักป่าเหียงยังได้ร่วมกันทำบุญถวายเงินให้กับทางวัดป่าเหียงก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับบ้านโดยไม่มีเหตุการณ์รุนแรงใดๆเกิดขึ้น นายออนจันทร์พรหมมินทร์ประธานกลุ่มรักป่าเหียงระบุว่าในวันที่ 15 มีนาคมนี้ได้ขอให้ผู้ใหญ่บ้านเรียกประชุมชาวบ้านเพื่อร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อนที่วันที่ 22-23 มีนาคมทางบริษัทมีแผนเข้ามาชี้แจงทำความเข้าใจกับชาวบ้านและในวันที่ 29 มีนาคมจะจัดทำประชาคม อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาทางบริษัทเอกชนดังกล่าวยังไม่ได้ออกมาให้ข้อมูลกับชาวบ้านเลย